คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเหรียญ พ่อท่านคล้ายนะครับรุ่นสร้างเจดีย์พระธาตุน้อยนะครับ ที่วัดธาตุน้อย อำเภอฉวางนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ปี 2505 นะครับ ซึ่ง เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีการสร้างกันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นการ ร่วมกันทำบุญนะครับเพื่อที่จะสร้างเจดีย์ และเมื่อมีการ สร้างเจดีย์มีการระดมทุนกันนะครับท่านที่บริจาคก็จะได้รับเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับ คนที่ทราบข่าวในสมัยนั้นนะครับว่าจะได้ร่วมสร้างเจดีย์ กับพ่อท่านคล้ายนะครับ พอทราบข่าวก็มาร่วมทำบุญกัน จนทำให้เหรียญเนี่ย ไม่พอที่จะแจก ให้กับผู้คนในสมัยนั้นนะครับก็เลยมีการสร้าง ขึ้นมา เรื่อยๆนะครับ ส่วนมากที่ทำออกมาก็ยังเป็นพิมพ์เดิมๆแบบนี้ครับ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างมีการเปลี่ยนแปลง เล็กน้อยนะครับแต่รูปทรงเนี่ย นะครับโดยเฉพาะพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับหรือว่ากงจักรใหญ่เนี่ย มีการสร้างกันเยอะ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยังมีการสร้างมาในขณะที่พ่อท่านมีชีวิตอยู่ แล้วก็หลังที่ ทราบว่าหลังจากที่พ่อท่านละสังขารไปแล้วก็ยังมีการสร้างเหรียญรุ่นนี้ออกมานะครับ ก็ถือว่าสร้างกันเยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย แต่ที่นิยมเล่นหากันก็คือจะต้องเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อแล้วก็เป็นของปี 05 จริงๆ นะครับอย่างเหรียญที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม คือเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ก็เป็นวงเดือนหน้าวงเดือนหลังนะครับอย่างที่จะให้ชมนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่า เหรียญที่เป็นบล็อกนิยมที่เรียกกันว่าบล็อกนิยมคือพิมพ์เป็นพิมพ์วงเดือนแบบนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เหรียญด้านหน้านะครับก็จะเป็นเนื้ออัลปังก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปังก้าเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ผมอยู่ในมือผมตอนนี้เนี่ยก็เป็น ชุบนิกเกิลมานะครับเป็นมีการชุบนิกเกิลนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อท่านคล้าย นะครับเขียนว่าหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับแล้วก็ล้อมด้วย กงจักรนะครับ มีวงกลมก่อนนะครับมีวงกลมเป็นเส้นวงกลม รอบๆพ่อท่านนะครับ เป็นรอบพ่อท่านเป็นคล้ายๆเป็นหวายเรียกว่าหวายผ่าซีกนะครับแบบนี้นะครับกลมๆ แล้วก็มีขอบนะครับก็เป็น2ขอบระหว่างขอบก็จะมีกงจักรนะครับเป็นกงจักรแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับก็เป็นรูปเจดีย์นะครับแล้วก็มียัน แล้วก็จะมี อีกับอึนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะอันนี้เรียกว่าคือนิยมบล็อกนี้จะน่าจะเป็นบล็อกนิยม คือมีอินะครับแล้วก็มีอึนะครับแบบนี้นะครับมีสองข้างเลยนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเป็น เส้น รอบวงนะครับเป็นสองเส้นแบบนี้นะครับ นี่วงในก็จะเล็กหน่อยเป็นกลมๆนะครับ ส่วนวงนอกนี่ก็จะออกแบนๆหน่อยนะครับจะออกแบนๆหน่อย แล้วก็มีอักษรขอมนะครับรอบๆมี ภาษากำกับภาษาไทยว่าที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์ณวัดจันดีพ.ศ. 2505นะครับ รูปทรงของเหรียญก็เป็นวงกลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับกลมจริงๆนะครับ ที่ต้องจดจำกันก็คือ พิมพ์นะครับก็คือหน้าตาของพ่อท่านนะครับต้องจำให้แม่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาจะดูรายละเอียดกันนะครับเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของเส้นรัศมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเป็นบล็อกวงเดือนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับก็ยังเห็นอยู่แบบนี้เส้นจะต้องไม่ใหญ่นะครับจะต้องไม่หนานะครับ เส้นจะต้องเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน นะครับเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับ แม้แต่ใน กงจักรนะครับก็จะมีเส้นในกงจักรนะครับ นะฮะ เส้นในกงจักรนะครับเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญชุบนิกเกิลมานะครับก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ความ คมชัดของเส้นวงเดือนก็จะ ลดน้อยลงไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีตัวนิกเกิล ที่เข้าไปอุดอยู่บ้างนะครับ ทั้ง ในกงจักรก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ เป็นเส้นวิ่งรอบหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ไม่ต้องส่องดีกว่านะครับ <laughs> เพราะว่าการส่องก็ ยากขึ้นนะครับอันนี้ก็ใช้ซูม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คือพยายามจะให้ เห็นวงเดือนนะครับ ให้เห็นวงเดือน นะ คือจะเป็นวงเดือนหมดเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นะครับในกงจักรต่างๆนะครับจะเป็นเส้นวิ่ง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 เป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับเป็น วงตาม วงของเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ ตามประวัติการสร้างหรือว่าท่านผู้รู้เนี่ยก็บอกว่ามีทั้งใหญ่ทั้งเล็กโทษนะครับไม่ใช่คืออาจจะมีบางด้วยนะครับ แล้วก็หนา อันนี้ก็ติดว่าติดไปทางหนาหน่อย ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นลักษณะของกงจักรเป็นเส้นวิ่งนะครับ นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอใส่กล้องเข้าไปก็จะ ทำให้มันเพี้ยนเข้าไปนะครับ นะ สังเกตดูนะครับ ตามขอบล่างนะครับก็จะมี นะฮะ เส้นแบบนี้นะครับวิ่งรอบหมดเลยนะครับเล็กๆเล็กๆนะครับเป็นเส้นวงเดือนนะครับ ต้องเป็นวงเดือนหน้าวงเดือนหลังนะครับ แล้วก็เหรียญค่อนข้างหนานะครับหนาเลยนะครับถือว่าหนาเลย ตัวตัดนะครับ นะ ก็จำรูปแบบเอาไว้นะครับหนาก็ไม่เป็นไรนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าหนานะครับ นะ จุดที่สำคัญที่นิยมดูกันอีกจุดหนึ่งก็คือ หูเหรียญนะครับ ความเก่านะครับความเก่า เนื้อจะต้องถึงยุคนะครับปี05นะครับ แล้วก็ ที่ได้รับคำแนะนำจาก ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะครับก็บอกว่า ให้อาจจะดูจากที่คอเหรียญก็ได้นะครับว่าถ้ามีคอเหรียญแบบนี้นะฮะ นี่ครับดูที่คอเหรียญแบบนี้ โอกาสที่ก็เป็นเหรียญแท้นะครับก็คือแท้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่สร้างทันในช่วงนั้นนะครับปี05นะครับ ส่วนสร้าง ถ้าเป็นเหรียญที่สร้างภายหลังบางทีก็ ไม่มีนะไม่มีคอเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามขอบเหรียญต่างๆก็คือตามธรรมชาติก็จะมีเส้นปลิ้นเส้นอะไรบ้างนะครับมีขอบนะฮะ มีเป็น แบบ ตามรูปแบบของเหรียญปั๊มนะก็จะมีเส้นวิ่งนะครับวิ่งเล็กๆเล็กๆนะครับ เป็นกระแสทั้งหมดเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับนะ ผมก็มี อยู่เหรียญหนึ่งนะครับก็เก็บไว้นานแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลย เอามา ชมกันนะครับ เอามาศึกษากันแบ่งปันประสบการณ์กันครับ อันนี้วงเดือนนะครับวงเดือน เป็นเรียกว่ากงจักรใหญ่นะครับ นะฮะ ส่วนเหรียญนี้ ก็เข้าใจว่า นะครับก็ทันเหมือนกันนะครับก็เข้าใจว่าทันนะครับนะเพราะว่า ท่านผู้รู้ก็บอกว่า หรือว่าจากการศึกษามาก็บอกว่าดูที่คอเหรียญถ้าดูที่คอเหรียญก็ มีเส้นเหมือนกันนะครับเป็นเส้นคอเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดก็ ความหนาก็จะน้อยกว่าเหรียญบล็อกวงเดือนเมื่อกี้นะครับน้อยลงนิดหนึ่ง นะฮะ จะบางลงนิดหนึ่งนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร นะอินะหรือว่าอิเล็กนะ เป็นอิก็เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับนะก็ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ก็ตามความเห็นก็บอกว่า ก็น่าจะทันในยุคนั้นเหมือนกันนะครับนี่ บางคนเรียกว่าเป็นเจดีย์เล็กเจดีย์ใหญ่นะครับ นะ อิกับอึนะครับอิกับอึซ้ายเป็นอิ ขวาเป็นอึนะฮะ ลักษณะของ เหรียญนะครับก็คือต้องไม่บวมไม่อะไรนะครับก็เป็นตามธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับคอเหรียญนะครับ แล้วก็มี กระแสวิ่งนะครับนะกระแสเหรียญเส้นตามขอบต่างๆมีเส้นเกิน นะครับ เหรียญนี้ก็ ทันเหมือนกันบังเอิญ ผมไปเลี่ยมทองมานะครับเหรียญนี้ได้นานมานานมากนะครับเก็บเอาไว้เนี่ย นะครับก็เป็นนิยมเหมือนกันคือส่วนใหญ่ ถ้ามีอิแบบนี้ก็บอกว่านิยมนะ อิกับอึนะครับทั้งสองข้างนะครับ ตัวอักษรอะไรต่างๆนะครับ ต้องคมชัดนะครับ นี่คมชัดนะครับ บังเอิญอันนี้ไม่เห็นขอบไม่เห็นหูแล้วเพราะพอดีไปเลี่ยมมาเก็บไว้ นะครับอันนี้จะคมชัดสักหน่อยนะครับ ตามใน กงจักรนะครับก็จะมีเส้นวิ่งให้เห็นอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ชัดเหมือนกับ ที่เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ในลักษณะเนื้อเกินเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ ตัวอักษรคมชัดนะตาม ธรรมชาติของเหรียญ นะครับก็มาชมกัน ส่วนเหรียญสุดท้ายนะครับที่จะให้ดูก็เป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะก็เป็นเนื้ออันปังก้าเหมือนกันแต่ว่า ตรงยันข้างหลังนะครับก็จะไม่มี อินะครับความคมชัดอะไรต่างๆก็ น้อยลงนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า เอ๊ะมันจะเกหรือเปล่าตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับแต่ก็ จากการสอบถามกับเพื่อนหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็บอกว่าไม่เก๊หรอกนะครับก็อาจจะเป็นสร้างทีหลังนะครับก็เพื่อความสบายใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ธรรมชาติของเหรียญอะไรได้หมดนะครับ ไม่บวมไม่อะไรนะครับ แต่ที่คอเหรียญนะครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะ คอเหรียญก็จะไม่เหมือนเพื่อนเขานะครับนี่ คอมันจะไม่มีคอตรงนี้นะครับ ไม่มีคอส่วนการปั๊มก็เป็นลักษณะของเหรียญปั๊มนะครับ ความบางนะครับก็จะบางกว่า ตัวตัดก็จะละเอียดขึ้นนะครับถ้าเทียบกับ อันนี้คือตัดขาดนะครับ แล้วก็ ไม่มีอิตรงนี้นะครับไม่มีอิ ก็อาจจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็อาจจะสร้างขึ้นภายหลังด้วยซ้ำไปนะครับเหรียญนี้เนี่ย ก็ นำมาแลกเปลี่ยนกันครับมาแบ่งกันชมนะครับเหรียญ ปี05รุ่นสร้างพระธาตุนะครับ สร้างพระธาตุพ่อท่านคล้าย